วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา จัดงานจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า เนื่องในวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายอนุพงษ์ สุขสมนิตย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน นายสิทธิชัย เสรีส่งแสง ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด กล่าวรายงาน นายสุรชัย แสงสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์ นายเทิดพันธ์ ครอบทอง นายอำเภอโนนดินแดง นายเดชสกุล อาดัม นายอำเภอปะคำร่วมงาน โดยมีกิจกรรมดังนี้ มอบกล้าไม้ยางนาให้กับตัวแทนจิตอาสาเพื่อนำไปปลูกตามโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าในพื้นที่ ปล่อยขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์รณรงค์การป้องกันไฟป่าและแจกจ่ายเอกสารระยะทาง เก้า กิโลเมตร ซ่อมและบำรุงแนวกันไฟระยะทาง สาม กิโลเมตร วัตถุประสงค์ของการจัดงานมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเกษตรกร งดการจุดไฟเผาป่าและพื้นที่เกษตรกรรม เป็นการลดควันพิษที่เกิดจากการเผาป่า รวมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจและความตระหนักให้แก่ประชาชน นักเรียนนักศึกษาหน่วยงานราชการ องค์กรเอกชนได้ทราบถึงอันตรายและผลกระทบของควันพิษที่เกิดจากไฟป่า สอง ให้ประชาชนหน่วยราชการองค์กรเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์เพื่อป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้มิให้ถูกทำลายจากไฟป่า โดยเมื่อประชาชนได้ทราบและตระหนักถึงอันตรายแล้ว ผลกระทบที่เกิดจากไฟป่าก็จะให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในการดูแลป้องกันและควบคุมไฟป่าไม่จุดไฟเผาป่า และเป็นเครือข่ายในการดูแลปกป้องทรัพยากรป่าไม้อีกด้วย โดยมีจิตอาสาหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ร่วมงานประมาณ สามร้อย คน